เกษตรหลังเกษียณวางแผนไว้ก่อนเกษียณจักปี แล้วพ่อเพิ่นเฮ็ดมาจักปี สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ลำไพพาพี่น้องมาเอาแนวความรู้แนวทางเฮ็ดเกษตรใหม่ๆ ฝากพี่ตอนน้องจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาสวนอาจารย์ เดี๋ยวสิให้อาจารย์เพิ่นแนะนำตัวเนาะจ้าเนาะ ว่าเพิ่นอยู่ไส เพิ่นชื่อหยังกะเดี๋ยวฟังอาจารย์เพิ่นเว้าเนาะจ้าเนาะ มาเอาแนวทางความรู้จากอาจารย์เพิ่นจ้า มาขอเอาแนวทางใหม่ๆ เพื่อไปพัฒนาสวนเกษตร สวัสดีจ้า
เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์หยังน้อจ้า
ผมชื่อนายประดิษฐ์ ศรีสะอาด
จ้า อยู่บ้านใดจ้าพ่อ
อยู่บ้านหนองนกเขียน แต่พิกัดตรงนี้นี่ บ้านหนองอึง หมู่ 6 ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรครับ ผมมาอยู่บ้านสวน
จ้า
ครับ
อาจารย์นี่วางแผนไว้ก่อนเกษียณจักปีจ้าอาจารย์
โอ้ ผมวางแผนไว้ 3 ปีแล้ว 4 ปีครับ ก่อนเกษียณ
อาจารย์พาเพิ่น เพิ่นพาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเนาะจ้า เพิ่นสิมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้า ในฮั้วในสวนของเพิ่น เดี๋ยวสิให้อาจารย์พาย่างเลาะเบิ่งสวนเนาะจ้าเนาะจากนี้ไปหั้นแล้วก็เข้าสวนน้อยเพิ่น
ครับ
ก็สิมีแปลงหนึ่งที่เนื้อที่เท่าใดอาจารย์
เนื้อที่ไร่หนึ่ง
ตรงนั้น อ๋อเพราะอาจารย์เพิ่นเฮ็ดดีดีแฮงจ้าพี่น้อง
ครับ
อาจารย์เพิ่นเฮ็ดดีแฮง เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นพาไปเลาะเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
ครับ
จ้า เชิญอาจารย์
ตรงนี้เป็นโครงการโคกหนองนา
จ้า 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 เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิแนะนำเนาะจ้า
ในปี พ.ศ. 2564 นี่ โครงการเขาเจ้าดำเนิน พวกทางรัฐบาลเขาเจ้าดำเนินขุดสระให้ เป็นโครงการโคกหนองนาโมเดล
จ้า
ครับ ก็พอดีเกษียณ เกษียณปี 64 นะฮะ ก็เริ่มเฮ็ดมาได้ 3 ปีนี่ ต้นไม้จากบ่มีหยังนะครับ นี่แหละ 3 ปี ต้นไม้ 3 ปี
อาจารย์คิดว่าเฮ็ดเกษตรนี่ มันมีดีจั่งใดอาจารย์ มันเป็นข้อดีแบบใด
เว้าค่าเฮาสิคาดหวังกำไรที่เป็นเกี่ยวกับเงินนี่ เฮาจะคาดหวังกำไรเกี่ยวกับความสุข
จ้า ฟังจ้าฟังอาจารย์เพิ่นเว้า
สิ่งที่เฮามัก ครับ
เพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็วางแผนไว้สำหรับผู้ที่วางแผนไว้หลังเกษียณ ว่าการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดเพื่อหยัง แล้วเฮ็ดเฮาสิได้หยัง เฮาสิขาดทุนได้กำไรบ่ ฟังอาจารย์เพิ่นเว้าจ้า อาจารย์เพิ่นเก่งคักจ้า พี่น้อง เก่งทั้งเวียก เก่งทั้งงาน
เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักกำไรมันนะครับ
จ้า
คือเฮามีความสุขกับสิ่งนี้ แต่ไอ้เงินกำไรที่เป็นเงินเป็นอย่างนั้นคือเอาไว้ทีหลัง
จ้า
คือหลังจากที่เฮาได้ความสุขซะก่อน มันมีผลผลิตซะก่อน หลังจากเหลือกินเหลือใช้เฮาค่อยขายว่ามันสิเป็นกำไรของเฮา
จ้า
เป็นกำไร
เดี๋ยวเชิญอาจารย์เดินไป
ครับ อันนี้แปลงนี้สิเป็นเนื้อที่อยู่ 5 ไร่ครับ แปลงนี้ 5 ไร่
5 ไร่
เป็นเนื้อที่สระ ครับ
กล้วยงามแฮงเนาะอาจารย์เนาะพันธุ์ใดอาจารย์กล้วยนี่งามแฮง
ครับ พันธุ์ กล้วยมีเก็บทุกพันธุ์ฮะ
ค่ะ
แต่โดยมากเป็นกล้วยน้ำว้า แต่น้ำว้าก็มีหลายพันธุ์อีก
ค่ะ
ครับ
ลงเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่ เฮาต้องปลูกหยังก่อนอาจารย์ เฮาต้อง
อันดับแรกคือ
เฮาสิปลูกหยังแบบใดจั่งใด
ผมสิลงกล้วยก่อนฮะ
ค่ะ
คือกล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ
เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยง บัดนี้พืชอื่นมันต้องอาศัย บ่แม่นมันสิเจอแดดเต็มที่ เฮาก็ให้มันถืกแดดรำไร มันจะค่อยสิอยู่รอด
จ้า
เพราะอากาศยามฤดูร้อนมันร้อนอีหลี
แม่นเนาะอาจารย์
เฮาก็อาศัยความชุ่มชื้นแล้วก็ฮ่มจากกล้วยนี่แหละครับ
ค่ะ
เลี้ยงประเภทอื่น เลี้ยงพวกต้นอื่น พืชชนิดอื่น
แล้วก็ประโยชน์หลากหลายเนาะอาจารย์
ครับ เนาะ ประโยชน์หลากหลาย
หลากหลาย กล้วย คักอีหลีต้นกล้วย
แล้วก็บ่อึดตลาด
แม่น ขายได้ตลอดทั้งปีอาจารย์สร้างรายได้ตลอดทั้งปี
ครับผม ครับผม แม่นบ่ แต่เฮาที่ขยันตัดหน่อมันบ่ แต่งมันบ่เท่านั้น เฮาต้องแต่ง ต้องหดน้ำ
จ้ะ
บ่แม่นปลูกแล้วปล่อย
จ้ะ
เฮาก็ดูแลมัน ถ้ามันเมื่อดูแลมันแล้วปั๊บ มันก็ให้ผลผลิตตามที่เฮาดูแลนั่นแหละ เฮาดูแลดีมันก็ให้ผลผลิตดี ถ้าเฮาปล่อยปละละเลยไป มันก็ตามบุญตามกรรมนั่นแหละครับ
จ้ะ
ผลผลิตก็ขึ้นตามบุญตามกรรมครับ เดี๋ยวที่พาย่างเบิ่งฮะ
จ้า ได้ขายทั้งปี ได้เงินตลอดปีเนาะ ครับ อาจารย์เนาะ
หลังจากนั้นผมก็ปลูกพวกพริกพวกหยังเอาไว้ ยามได้ซื้อเขา
ค่ะ เบิ่ง
พืชผักสวนครัวครับ
มีทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ว่ามันมีตั้งแต่
แล้วก็
กล้วย มีทุกอย่างเดี๋ยวพาเข้าไป
แล้วก็ หลังจากน้ำสระผมก็อาศัยน้ำโซลาร์เซลล์แหละฮะ
จ้า
ว่าน้ำสระนี่ ถ้าเฮาเอาน้ำสระมารดต้นไม้นี่ มันก็สิบ่รอดแล้ง น้ำสิหมดก่อน จ้ะ ก็อาศัยโซลาร์เซลล์
มีโซลาร์เซลล์ มีบ่อบาดาลนำแม่นบ่
มีบ่อบาดาลนำ
แล้วมีบ่อสระจักบ่ออาจารย์
มีบ่อสระนี่ มีบ่อสระนี่สามบ่อฮะ สามบ่อ
แต่ตรงนี้เป็นที่ค่อนข้างสูงเนาะอาจารย์
ครับ เนาะ สูง เพราะว่าผมที่ว่าทีแรกที่เฮ็ดเป็นที่อยู่อาศัย
จ้ะ
วันนี้มันก็รอบไว้ทางหน้าพุ้นล่ะครับ
แล้วก็น้ำก็เลยบ่มุ่มเนาะ
ครับ น้ำ
ต้นกล้วยอาจารย์นี่
ครับ
อาจารย์นี่เป็นคนขยันคักจ้ะพี่น้องเบิ่ง รักษาได้
กล้วยที่มีหลายพันธุ์นะฮะ
จ้ะ กล้วยนี่งามคัก อุดมสมบูรณ์เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งกล้วย
พวกลิ้นจี่
มีแต่เครือใหญ่ๆ ครับ อันนี้ก็เคยมานำเอานำอาจารย์เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง กล้วยเพิ่นมีแต่เครือใหญ่ๆ ครับ มีแต่ลูกสวยๆงามๆเบิ่งงามคักจ้ะพี่น้องเบิ่ง
เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์ส่วนมากครับ ครับ วันนี้มีกล้วยอันนี้ กล้วยที่เฮาใช้นี่ครับ กล้วยที่เฮาใช้ตำแทนกล้วยตานีนะฮะ
อ๋อจ้ะ
นี่ครับนี่ เพราะว่าสาเหตุที่เอามาทดลองเบิ่งว่า แต่ก็บ่ทันได้ตำนะ มันเป็นหวีแล้วฮะ เป็นเครือแล้ว กล้วยอย่างนี้ว่ากล้วยพม่าแหกคุก ชื่อมัน
กล้วยตำ
ครับ ตำแทนกล้วยตานี เพราะว่ากล้วยส่วนนี้มันสิหน่วยสมบูรณ์ คือสิบ่ลีบ คือกล้วยตานี ครับ
อุ้ย กล้วยพี่น้องเบิ่ง
อันนี้กล้วยน้ำว้ายักษ์ครับ
งามคักค่ะพี่น้องเบิ่ง
น้ำว้ายักษ์
แต่เครือใหญ่ๆ แต่เครืองามๆ
อันนี้
ขนาดหน้าแล้งแล้ว กล้วยเขียวงามคักจ้ะ
ปลูกบักฮุ่งไว้
อาจารย์ก็สิมีทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะเบิ่ง
ครับ อันนี้แปลงนี่คือ ตรงนี้สิเฮ็ดสูงไว้เพื่อหยังติ เพื่อหาเป็นที่อยู่อาศัยของลูกเต้า หาอยากสร้างบ้านสร้างเป็นวิว
จ้ะ อาจารย์เชิญไปทางพี้จ้ะ
ครับผม
เดี๋ยว
ผมสิเฮ็ดสาอ้อมนี่ครับ
อ๋อจ้ะ
อ้อม
เป็นหนองสาอ้อมในแปลงนี่ละจ้าพี่น้อง
ปลาโดยมากสิเน้นปลากินพืช
ปลาหลาย
ครับ ปลากินพืช
หลายแม่นบ่อาจารย์ หลายแม่นบ่
ครับ อาศัยผักบุ้ง
จ้ะ
อาศัยผักบุ้งกับฮำครับ บ่ใส่ให้หัวอาหารแล้วครับ
เลี้ยงแบบ
แบบธรรมชาติ
แบบประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุน
จ้ะ เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุน ครับ เอาต้นกล้วยลงให้กิน เพิ่นกินบ่อาจารย์
กินครับ กิน ใบกล้วยต้องเป็นใบกล้วยรุ่นอ่อน
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิพาเข้าไปเบิ่งในโซนหนึ่งอีกซึ่งโซนนั้นเป็นที่เด็ดของเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง
ครับ
มีทุกสิ่งทุกอย่าง คืออาจารย์เพิ่นใช้พื้นที่แบบให้คุ้มค่า คุ้มค่าอีหลีเนาะอาจารย์เนาะ
ตรงนี้สิเฮ็ดเป็นสวนป่า
จ้า ตรงนี้ก็จะเป็นสวน
กำลังเริ่มแล้วครับ กำลังเริ่มแล้ว ไม้สักเกิดเองนะฮะ อันนี้คือมันมีไม้สักต้นแม่มันอยู่แล้ว
จ้ะ
พอดีออกมาปั๊บมันก็สิ ลูกของมันก็หล่นลงมา เมล็ดของมันหล่นลงมา
สามารถแนะแนวทาง ครับ ให้พี่น้องเอฟซีเพิ่นฟังเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแบบว่าเพื่อเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยากเฮ็ดก็สามารถฟังเพื่อเป็นแนวทางได้เด้อจ้ะเนาะ
เฮาจะเฮ็ดเทื่อหลาย เฮ็ดเทื่อละหน่อยไปเรื่อยครับ
จ้ะ
เฮ็ดปีนี้ปลูกอันนี้สะก่อน ปลูกหม่องนี้สะก่อน หลังจากนั้นก็ถ้ามันซ่อยเหลือตัวเองได้แล้ว เฮาจึงค่อยขยับขยายไปเฮ็ดหม่องใหม่
จ้า
ครับ เพราะเป็นหยังอะติ หนึ่ง แฮงเฮา แฮงเฮาบ่หลายคนนี่ จ้ะ เฮาก็สิเฮ็ดได้สบาย เพราะว่าซุมหนึ่งมันรอดแล้ว
จ้ะ
อีกซุมหนึ่งเฮาก็ปลูกใหม่ก็เฮ็ดใหม่ไปเรื่อย
จ้ะ
ไปทีละหน่อย
เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีความรู้แล้วก็มีแนวทาง
ครับ
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ เคยเข้าไปอบรมกับเกษตรทฤษฎีใหม่นำกันมาจ้ะ ก็เลยรู้จักกับอาจารย์เพิ่น
อันนี้สิเป็น
ติดตามเพิ่นมา
อนาคตสิเป็นไม้ยืนต้น แต่ปลูกกล้วยซะก่อน
จ้ะ
ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงซะก่อนครับ รอบขอบสระนี่ อันนี้สิมาเบิ่งสวนไร่หนึ่ง
จ้ะ
ไร่หนึ่งที่จั่งใดได้เขาว่าปีละแสนละหยังน่ะ
จ้ะ
ก็สิเริ่มเบิ่งครับ ไร่หนึ่ง โดยการปลูกพืชผสมผสานครับ เน้นกล้วย เน้นบักสีดา เน้นกล้วยเป็นหลักก่อนอันดับแรก หลังจากหั้นก็ปลูกพวกไม้ผลคือหมากฝรั่งกับหมากสีดานะครับ มันกิมจู ผลผลิตหมากสีดานี่ก็เข้าท่าอยู่ครับ อันนี้คือถ้าเราบ่ห่อไว้ปั๊บนี่ แมงคือพวก
จ้ะ
แมงคือศัตรูของมัน
แล้วอาจารย์มีวิธีการจัดการบริหารพวกหนอน ครับ พวกแมลงอิหยังต่างๆ แบบใดอาจารย์
พวกหนอนพวกแมลงนี่มาก จ้ะ ผมที่จัดการโดยการห่อครับ หน่วยส่ำหัวโป้มือ
อาจารย์นี่เฮ็ดแบบบ่ได้ใส่สารเคมี
ครับ เลย บ่ บ่ครับ บ่ว่า
แบบ ธรรมชาติเลยเนาะ
ย้านอันตรายเจ้าของครับ
แม่น
เลยใส่ห่อแล้วก็ดูแลมันใกล้ชิดครับ
ในแปลงนี้ของอาจารย์ก็สิมีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ครับ จ้ะพี่น้อง
มีหน่อไม้ฝรั่ง มีทุกอย่างแหละครับ ที่สามารถ
ทุกอย่าง
ใช้กินเจ้าของได้ มีพืชผักสวนครัว มีพวกข่าตะไคร้ พวกมะละกอเนี่ยครับ
จ้ะ มะละกออาจารย์ ครับ ต้นน้อยๆ เด้อก็ออกดอกแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ นี่ก่อน
ติดลูกแล้ว
อันนี้
อาจารย์ทำในเนื้อที่นี่ 1 ไร่นี่เบิ่งอาจารย์สุดยอด
1 ไร่
เอาไอเดีย
ครับ
ไปปรับใส่จ้ะพี่น้อง มีทุกอย่าง มีอ้อย มีมะพร้าว มี ครับ มะละกอ มีข่า มีหน่อไม้ฝรั่ง ครับ อาจารย์เดินไปทางพุ้นแล้วก็เดินอ้อมไปทางพุ้นเนาะ
อ่ะ พี่ครับ มันเป็นสะดวก
สุดยอดจ้าพี่น้อง สุดยอด พี่น้องเบิ่งไปเป็นแนวทาง อันนี้ เบิ่งไปเป็นไอเดียจ้า เอาแนวทาง เอาความรู้จากอาจารย์เพิ่น
อันนี้สวนฝรั่ง
แปลงหลายๆ
สวนหมากสีดาเหรอครับ
จ้า
หลังจากสีดาแล้วก็สิ
มะม่วง
ปลูกพริก ปลูกมะเขือ
มะเขือก็มีจ้ะพี่น้อง
ครับ
อาจารย์เพิ่น
ลงหน่อไม้ฝรั่ง บักม่วง แต่ก่อนบักม่วงน่ะ ผมคิดว่าปลูกต้นใหญ่บ่ใหญ่ บัดนี้สิตัดแต่งตลอด ให้มันใหญ่ให้เกินมือยื้อถึงนี่ฮะ ครับ
อาจารย์ก็สิตัดแต่งออกเรื่อยๆ เนาะ
อาศัยดูแลเอาฮะ
จ้ะ
อาศัยดูแล
อาจารย์เก่งคักแล้วก็ขยันคักจ้ะ มึงดู ฝรั่งนี่ได้ขายทั้งปีบ่อาจารย์ออกลูกออกหมากตลอด
ครับ ตลอดครับ ผมสิแต่งให้ตลอด คือการที่เฮ็ดให้ฝรั่งออก
จ้ะ
คือเฮาอยู่กับเฮาตัดแต่ง
จ้ะ
กับการให้น้ำ
จ้ะ
การให้น้ำกับบำรุงใส่ปุ๋ยตลอด น้ำมันขาดบ่ได้ เมื่อเฮาตัดแต่งแล้วปั๊บ เฮาต้องมีน้ำ เพราะว่ามันจะได้แตกยอด พอแตกยอดปั๊บ ฝรั่งโดยมากแตกยอดปั๊บ มันจะมีช่อดอกออกมา มีผลออกมาพร้อมครับ
ออกตลอดทั้งปีเลย
ออกตลอดทั้งปี คือเฮาตัดแต่ง
ได้เงินตลอดเลย
ครับผม
แล้วรายได้จากฝรั่งเฉลี่ยเบิ่ง อาจารย์ว่าปีหนึ่งนี่ตกไปจักบาทอาจารย์ รายได้ของการปลูกฝรั่ง
ช่วง มื้อละ 300 มื้อละ 300
รายได้คือเฮ็ดเกษตรอยู่นี่ ครับ อาจารย์บ่ขาด มื้อละ 300
มื้อละ 10 กิโลบ่ขาด
จ้ะ บ่รวมกล้วย บ่รวมแนวอื่นจ้ะพี่น้อง ถ้ารวมกล้วยรวมแนวอื่นไปอาจารย์ ตกเข้าไปมื้อละเท่าใดอาจารย์
ถ้ากล้วยนี่เขาเป็นอาทิตย์
อาทิตย์แม่นบ่
อาทิตย์ละ 700-800 เขาเจ้าสิมาตัดเอาเลยฮะ
พี่น้อง โอ้ อาจารย์เพิ่นเฮ็ด
เจ้าสิมาตัดเอา
อันนี้คือเป็นแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับแม่ลำไพพาพี่น้องมาเบิ่งเอาแนวทางในการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่น้อยๆ แต่ว่าอยากเฮ็ดเป็นปลูกไม้หมากไม้ผลแบบนี้ แต่ว่าอยากปลูกพืชผักต่างๆ ผสมผสานจั่งซี้ ก็ได้คือกัน ได้หลากหลายจ้ะ ในพื้นที่ 1 ไร่
ไร่หนึ่งครับ ไร่หนึ่งครับ มันสิมีทุกอย่างครับ
ได้ประโยชน์หลากหลาย สรุปแล้วคือฝรั่ง 1 ไร่ ปลูกฝรั่ง 1 ไร่
มื้อละ 300
กล้วย 1 ไร่ มะละกอ 1 ไร่ เพราะว่าปลูกเบิดทุกอย่างจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ครับ มะละกอ อันนี้มะละกอพันธุ์หยังอาจารย์
อันนี้ของ
เอิ้นว่าพันธุ์หยัง เป็นสีม่วง
แขกดำพวกนี้ครับ
โอ้ แขกดำกรอบบ่อาจารย์
กรอบครับพวกนี้ครับ พวกนี้เอาใส่กินสุก แขกดำ
เบิ่งดูพี่น้อง ครับ ขนาดไอ้อาจารย์เพิ่นปลูกแบบว่า แบบว่าแน่นอัดเลย แหย่ๆ กันไว้แบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างผสมผสาน แต่ว่าผลหมากรากไม้หรือว่าไม้หมากไม้ผลนี่ ผักเพิ่นนี่
อันนี้สิเป็นหน่อไม้ฝรั่งครับ กำลังลงครับนี่
เต็มหมากเต็มหน่วย ได้ผลผลิตเต็มหมากเต็มหน่วย ได้ผลผลิตเต็มที่เลยเนาะอาจารย์เนาะ ขนาดที่ว่าในเนื้อที่น้อยๆ ปลูกแบบหลากหลายผสมผสานนี่
อันนี้ก็ใส่กล้วยฮะ กล้วยพี่เลี้ยง
งามคักจ้ะ ป๊าด ตัวอาจารย์ อาจารย์ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่อาจารย์
ใส่ปุ๋ยบ่ ก็ใส่ทำ ก็ใส่ฮะ ใส่
งามคักงามแน่เบิ่ง
เมื่อเฮาใส่หมากสีดา ใส่ฝรั่ง เฮาก็ใส่น้ำพร้อม แต่อย่าให้ขาดน้ำ ครับ อย่าให้ขาดน้ำ
น้ำบ่ได้เนาะ อาจารย์ให้น้ำแบบใดจ้ะ ตรงนี้
ให้น้ำแบบเป็นคลองใส่ไก่
โอ้ เป็นคลองใส่ไก่
คือปล่อยลงมาก็ปล่อยมันจะไหล ครับ เป็นคลองใส่ไก่
อาจารย์เพิ่นสิปลูกเป็นแถวจ้ะพี่น้อง ครับ เพิ่นสิปลูกเป็นแถวเป็นแถว
แถว แล้วก็เฮ็ดคลองใส่ไก่น้อยๆ
เป็นคลองมา มันก็สิปล่อยน้ำมาตามคลองเลย แบบนี้พี่น้องสามารถเบิ่งเอาไปเป็นไอเดีย เพื่อไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ได้ความรู้จาก
ครับ อันนี้ก็กล้วยของราชินี
ปาดกล้วย
ราชินี
กล้วยราชินีพี่น้อง ครับ ต้นใหญ่
ครับ อันนั้นก็
ลำไผ่กอดบ่หุ่มเลย
อันบักฮุง อันบักมะละกอพันธุ์ดำเนินครับ แขกนวลดำเนิน
งามคัก
ครับ
ขนาดอาจารย์เพิ่นปลูกแบบ <laughs> มีทั้งกล้วย มีทั้งหมากม่วง มีทั้งฝรั่ง มีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ต้นนี้ได้ 3 ปีแล้วครับนี่
อยู่ได้ 3 ปี
ก็ได้ผลมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น
จ้า เบิ่งดู ขนาดอายุ 3 ปี หน่วยยังดก ครับ ต้นยังสวยเลย สังเกตว่าต้นพืชต้นผักของอาจารย์นี่ รู้สึกว่าสิบ่มีวี่แววทางเป็นโรคเชื้อโรคเชื้อราอีหยังต่างๆ อาจารย์มีวิธีใดรักษาบ่จ้า หรือว่ามีอีหยังมาใส่ที่ว่าบ่ให้เกิดเป็นโรคเชื้อโรคเชื้อรา
อันนี้คือ
หลายๆ คนอาจารย์ปลูกกล้วยแล้ว
อันนี้คือลักษณะคือจ้ะ การดูแล อันไหนที่มันเป็นเชื้อราต้นไม้ต้น ต้นกล้วยต้นใดที่มันเป็นโรคเขาก็ตัดทิ้งโค่นทิ้งครับ
ปกติแล้ว
แต่งครับ
คนนี่ปลูกกล้วย ปลูกกล้วย แต่ว่าอยู่ได้แค่ปีเดียวปีสองนี่คือเป็นบ้านเฮาสิเอิ้นตายพายเนาะ
ครับ อันนี้ ปีที่ 3 แล้วครับนี่
จ้า
กล้วยปี 3 ครับ
กล้วยพี่น้อง มันต้นน้อยๆ จ้ะ
อันนี้คือต้นไม้ 3 ปีหมดแล้วครับนี่
ในพื้นที่ 1 ไร่
ครับ
อาจารย์เฮ็ดได้ 3 ปีจ้ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นเฮ็ดได้ 3 ปี แต่ว่า 3 ปีนี่สามารถสร้างรายได้ได้
ครับ นี่กล้วยครับ
ได้หลายแล้วแม่นบ่อาจารย์ ได้หลายแล้ว
ครับ เนาะ ได้หลายแล้ว
แสนคุ้มแล้วแม่นบ่
กล้วย
ต่อไปนี่คือมีแต่ผลกำไรอย่างเดียวลงทุนปีเดียวแม่นบ่อาจารย์
ครับผม ครับผม
ลงทุนซื้อต้นไม้
ซื้อพันธุ์
พันธุ์ปีเดียว
ครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์ครับ
ต่อไปอาจารย์สามารถ เพิ่นสามารถต่อยอดออกไปด้วยการตอนกิ่ง ตอนกิ่ง ชำกิ่ง ทาบกิ่ง ขยายหน่อ ขยายหยังออกไป นี่คือผลกำไรของอาจารย์ล้วนๆ นะอาจารย์เนาะ
อันนี้พระราชทานราชินี พันธุ์ราชินี พิกัดนี่หน่อกล้วยก้นได้สบายครับ ยามแลงก็ก้นได้
จ้า
ก้นได้
แล้วถ้ามีพี่น้องป้องปาย FC เพิ่นอยากติดต่อ อยากสอบถาม อยากขอรายละเอียด หรือว่าอยากขอความรู้ต่างๆ จากอาจารย์มีช่องทางติดต่อทางใดแน่จ้าอาจารย์
โอ้ ติดต่อ
จ้า
ถ้าติดต่อในเบอร์โทรศัพท์
จ้า ครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์นะจ้าอาจารย์
062 339 9862
จ้า พิกัด
ของ ก็คือ พิกัดอยู่บ้านหนองอึ่ง
จ้า
ของอาจารย์ประดิษฐ์ ศรีสะอาดครับ
จ้า
แล้วก็เฟซบุ๊กก็มีของประดิษฐ์ ศรีสะอาดนะ
จ้า ทักไลน์ได้บ่อาจารย์
ไลน์ก็มีฮะ ไลน์
จ้า ไอดีไลน์นี่ก็คือเบอร์โทรนี่
ครับ เบอร์โทรนี่ครับ ไอดีไลน์ฮะ
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ แม่ลำไพพาพี่น้องมาเอาไอเดีย มาเอาแนวทาง มาเอาความรู้จากอาจารย์เพิ่น หวังว่าพี่น้องป้องปายคงสิได้แนวทางได้ความรู้เนาะจ้ะเนาะ ฝากจ้าอาจารย์ ฝากให้ถึงหลายๆ คน FC วัยใกล้เกษียณ แต่ว่าอยากวางแผนการเกษียณไว้ อยากเฮ็ดเกษตร อยากมาอยู่ อยากมีความสุข อยากมาเฮ็ดอยู่กับฮั้วกับสวนกับไร่กับนา อาจารย์มีแนวคิดแบบใดฝากพี่น้องป้องปาย
คือ
เพิ่นบ่จ้า
เฮาเฮ็ด
แบบว่าสิวางแผนแบบใด วางแผนจักปี ก่อนสิเกษียณจังซี้นะอาจารย์
หนึ่ง การวางแผนนี่เฮาต้องวางแผนให้ดี การปลูกไม้แต่ละชนิดนี่ เพราะว่าการปลูกแล้วปั๊บ เวลาเฮารื้อถอนแล้วมันลำบาก เฮาต้องปลูกให้ยัง เฮาคิดคักๆ ซะก่อนว่าเฮาสิปลูก วางแผนซะก่อน ว่าเฮาสิปลูกแบบใด ปลูกทิศทางใด ปลูกเป็นแถวแบบใด ปลูกเป็นแนวแบบใด บ่แม่นว่าได้หยังมาปลูกเลย เวลามันใหญ่ขึ้นมาปั๊บ นั่นแหละครับ มันสิแก้ปัญหา มันสิเป็นปัญหา เราต้องคิดไว้ให้คักๆ ว่าเราวางแผนว่าเฮาสิ ตรงนี้เราจะปลูกอะไร ตรงนี้เราจะปลูกอะไร วางแผนให้ไว้ซะก่อน ก่อนที่ลงมือในการปลูกครับ แล้วก็อันนี้ครับ ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยคือโดยมากฝรั่งนี่ครับ โดยมากแต่ง แต่งให้มันโปร่งครับ ให้มันโปร่ง ไอ้ตัวกลางนี่ ไอ้ตัวกลางนี่ตัดออก ตัดออกครับ ข้างล่างนี่ตัดออกเพื่อหยัง เพื่อว่าถ้าตัวกลางตัดออกคือเพื่อรับแสงแดดทุกง่าทุกกิ่ง โปร่งเพื่อหยัง โปร่งเพื่อว่าบ่ให้มีพวกแมลงพวกหยังครับ
จ้ะ
บ่ให้เกิดแมลงเกิดหยัง มันคือบ่ให้เป็นโรค
จ้ะ
ครับ
สังเกตว่าในสวนอาจารย์นี่บ่มีโรค บ่ค่อยมีโรค บ่เป็นโรคเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็บ่เป็น มีหนอนมีแมลงหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณ
ครับ
อาจารย์เด้อจ้าเด้อ ที่ให้ความรู้ ให้เก็บความรู้ แล้วก็ให้แนวทางดีๆ กับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเพิ่น มื้อนี้ได้ความรู้หลากหลาย ความรู้ใหม่ๆ เฮาเอาไปพัฒนาสวนก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเป็นแนวทางในการวางแผนการเกษียณก่อนเกษียณก็ได้ กราบขอบบุญขอบคุณอาจารย์จ้า
ครับผม ครับ สนใจหรืออยากติดต่อก็
จ้า
ทักมาในเบอร์โทร
จ้า
062 339 9862 อาจารย์ประดิษฐ์ ศรีสะอาดครับ บ้านหนองอึ่ง ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรครับ
ค่ะ ผู้ใดสนใจ
อันนี้เป็นบ้านสวน
อายุใกล้เขตนี้ก็อยากมาเบิ่งสวนอาจารย์ หรือว่าอยากศึกษาหาความรู้ อยากถามความรู้ต่างๆ จากอาจารย์ อยากหาแนวทางก็สามารถถามเข้ามา ถามอาจารย์เข้ามาได้เด้อจ้า ยินดีต้อนรับเนาะจ้าพี่น้องเนาะ
หรือในนามเจ้าของไร่กำไลทอง
จ้า
ไร่กำไลทอง
ขอบคุณอาจารย์หลายๆ จ้า ขอบคุณ
เอา ขอบคุณมากๆ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า สำหรับคลิปนี้ หวังว่าพี่น้องป้องปายคงสิได้แนวทางใหม่ๆ เนาะจ้าเนาะ หลังจาก นอกจากสิอยู่แต่กับฮั้วกับสวนกับสวนผักเฮาแล้ว เฮาก็มาหาเอาแนวทางใหม่ๆ บ้าง สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน อยากปลูกให้หลากหลาย ให้ได้หมากไม้ผลนำ ได้ปลูกไม้หมากไม้ผล ปลูกผักนำกันได้ แนวทางเกษตรพื้นที่น้อย แต่ว่าสามารถปลูกไม้หมากไม้ผลได้ อันนี้ก็หวังว่าพี่น้องป้องปายคงสิได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่ลำไพก็สิขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพโดยดีเสมอมา คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ